สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำบ้านพักตากอากาศนะคะ กลางดงหน้าวัดพระขาวค่ะทุกท่าน ตกแต่งไว้พร้อมอยู่เลยนะคะ สวยสงบมีความเป็นส่วนตัวนะคะ สไตล์ ทรอปิคอล มินิมอลนะคะ 135 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ราคา 4,950,000 บาทค่ะทุกท่าน อยู่หน้าวัดพระขาวในสวนซ่อนศิลป์นะคะ ตกแต่งทั้งหลังพร้อมอยู่เลยค่ะ สวยเรียบสงบส่วนตัวนะคะ มีมาแล้วที่นี่เลยนะคะทุกท่าน ราคา 4,950,000 บาทค่ะ โอนฝ่ายละครึ่งนะคะ บนเนื้อที่ 135 ตารางวาค่ะ บ้าน 2 ชั้นนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องกึ่งใต้ดินนะคะ ห้องครัวในบ้านค่ะ สวยงามเลยนะคะทุกท่าน และมีครัวนอกบ้านนะคะ มีโซนสำหรับปาร์ตี้ด้วยนะคะ ฟรีเฟอร์นิเจอร์ เช่น เตียงนอนค่ะ ถังน้ำค่ะ ปั๊มแรงดันสูงนะคะ ภายในตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะทุกท่าน อิงธรรมชาตินะคะ สไตล์ ทรอปิคอล อิงธรรมชาติเนาะ ให้ความรู้สึกแบบสงบร่มรื่นนะคะ ผ่อนคลายนะคะทุกท่าน สวยงามแบบได้อยู่กับธรรมชาติสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาตินะคะ พร้อมทั้งบรรยากาศที่ดีนะคะ ลงตัวสุดๆเลยค่ะทุกท่าน ไม่ว่าจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะทำเป็นที่พักอาศัยนะคะ เป็นบ้านพักสำหรับวัยเกษียณนะคะ ก็เรียกได้ว่าลงตัวทุกอย่างเลยนะคะ บ้านหลังนี้ ฟรีติดตั้งระบบล่อปลวกนะคะให้นะคะ เจ้าของผู้ขายบอกการันตีไม่มีปลวกแน่นอนนะคะทุกท่าน น้ำไฟสะดวกค่ะ บ้านหลังนี้มีค่าส่วนกลางด้วยนะคะ 1,150 บาทต่อเดือนค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีค่ะ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนนะคะ รายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ สูงเหนือระดับน้ำทะเล 380 เมตร ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมมาก่อนนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถรับชมพิกัดของบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งเบอร์โทรรายละเอียดและพิกัดนะคะ ที่เจ้าของปักหมุดไว้ให้นะคะ สามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริงหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ